สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของลีออนช่างภาพหนุ่มไส้แห้งเขาดันเผลอไปรู้ความลับของฆาตกรต่อเนื่องคนหนึ่งเข้าและเขาพยายามจะหาหลักฐานมาเพื่อจับมันแต่ทว่าฆาตกรต่อเนื่องคนนี้กลับมีความลับที่น่ากลัวซ่อนเอาไว้อยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ในทุบกะโหลกนรกใต้เมืองหนังปี สองพันแปด สวัสดีครับทุกคนเบื่อไหมครับเวลาที่คุณกำลังดูสปอยหนังหรือว่าฟังเพลงแล้วกำลังรู้สึกฟินๆเลยแต่กลับมีโฆษณามากวนใจซะงั้นผมขอแนะนำนี่เลยครับ Youtube Premium ในราคาสุดพิเศษเพียง ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาทเท่านี้คุณก็จะสามารถดูหนังฟังเพลงได้แบบไม่มีโฆษณามากวนใจโดยคุณสามารถล็อกอินได้ทุกเครื่องทุกอุปกรณ์และฟังเพลงจาก YouTube Music ได้ฟรีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าและสามารถเปิดวิดีโอในขณะที่เล่นแอปอื่นได้ด้วยสามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลามีแอดมินคอยแก้ปัญหาให้ตลอดอายุการใช้งานถึงแม้ว่าจะติดโปรเก่าอยู่ก็สามารถย้ายได้โดยเรียกเก็บเงินผ่านทางไลน์เพียงแค่คุณบอกว่ามาจากช่อง MON HUNT ก็จะได้สิทธิพิเศษสุด exclusive ลุ้นรับเงินและของรางวัลรวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทฟรีทุกเดือนถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มเรื่องมาที่ลีออนเขาเป็นช่างภาพที่ชอบถ่ายรูปสิ่งต่างๆภายในเมืองที่เขาอยู่โดยเขาหวังเอาไว้สักวันหนึ่งว่าจะมีคนมาสนใจรูปของเขาและนำมันไปจัดแสดงในงานต่างๆส่วนนี้ก็คือมายาแฟนสาวของลีออนเธอทำงานเป็นสาวเสิร์ฟอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งซึ่งทั้งสองคนรักกันมากและกำลังจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ในเช้าวันหนึ่งจูกีดเพื่อนรักของลีออนได้พาลีออนไปทำความรู้จักกับซูซานซึ่งซูซานเนี่ยเป็นศิลปินชื่อดังของเมืองนี้และเธอกำลังจะจัดงานแสดงโชว์ศิลปะลีออนจึงนำภาพถ่ายของเขามาให้เธอพิจารณาดูว่ามันโอเคพอที่จะเอามาโชว์ในงานได้ไหมหลังจากที่ซูซานดูภาพถ่ายของลีออนแล้วซูซานก็ถามกลับไปว่าอะไรเป็นสิ่งดึงดูดให้คุณถ่ายรูปพวกนี้ลีออนก็ตอบกลับไปว่าเมืองนี้เป็นสิ่งดึงดูดเขาเขาอยากถ่ายภาพสิ่งต่างๆที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นมาก่อนเขาอยากจะเข้าถึงหัวใจของเมืองนี้นั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการซูซานก็ตอบกลับไปว่างั้นคุณก็ล้มเหลวเพราะว่าภาพถ่ายของคุณมันยังไม่ถูกใจฉันซูซานก็ทิ้งท้ายไว้เพียงว่าอย่ากลัวและจงถ่ายรูปต่อไปเรื่อยๆจากนั้นค่อยกลับมาหาเธอใหม่หลังจากที่โดนปฏิเสธไปลีออนก็กลับไปนอนเครียดที่ห้องต่อโดยมีแฟนสาวของเขาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆแต่ทว่าในคืนนี้กลับมีอะไรที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นลีออนฝันร้ายครับภาพในฝันที่เขาเห็นก็คือรถไฟใต้ดินที่เต็มไปด้วยเลือดถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าปกติแล้วเขาไม่เคยฝันอะไรแบบนี้มาก่อนซึ่งเวลาในตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งลีออนที่นอนไม่หลับเขาจึงหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาและออกไปด้านนอกทันทีโดยปกติแล้วลีออนจะถ่ายรูปแค่ในตอนเช้านะครับแต่ว่าในวันนี้เขาอยากลองเปลี่ยนมาถ่ายรูปในตอนกลางคืนดูบ้างเผื่อว่าจะได้รูปที่น่าสนใจมากกว่าเดิมและมันก็เป็นไปตามที่เขาหวังเอาไว้เขาได้เจอกับกลุ่มอันธพาลสามคนที่กำลังวางแผนจะทำอะไรชั่วๆลีออนก็เลยแอบสะกดรอยตามพวกมันไปพร้อมทั้งแอบถ่ายรูปของพวกมันไปด้วยซึ่งสถานที่ที่พวกมันไป ก็คือสถานีรถไฟใต้ดินครับสิ่งที่อันธพาลสามคนนี้กำลังทำอยู่ก็คือการลวนลามสาวเอเชียคนหนึ่งลีออนเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บไว้ทันทีเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะมาเห็นได้ง่ายๆถ่ายเก็บไว้ดีกว่าในตอนนั้นเองสายตาของสาวเอเชียคนนั้นก็มองมาที่ลีออนครับเธอต้องการจะให้ลีออนช่วยลีออนจึงรวบรวมความกล้าและพยายามพูดไล่พวกมันเนี่ยให้ออกไปซะแต่ทว่าหัวหน้าแก๊งอันธพาลเมื่อมันได้ยินแบบนั้นมันก็ไม่พอใจสิครับมันรีบถือมีดเดินตรงเข้ามาหาลีออนทันทีในเวลาเดียวกันนั้นลีออนก็กดถ่ายภาพรัวๆเลยเขาพยายามถ่ายภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดหัวหน้าแก๊งมันก็งงสิครับลีออนจะถ่ายภาพอะไรนักหนาวะเนี่ยถ่ายอยู่ได้จากนั้นลีออนก็ชี้ไปที่กล้องวงจรปิดพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าถ้าพวกแกอยากเป็นดาราดังก็เชิญทำเรื่องไม่ดีต่อไปได้เลยโดยความที่มีกล้องวงจรปิดอันธพาลทั้งสามคนนี้จึงยอมถอยกลับไปแต่ว่าก่อนที่พวกมันจะไปพวกมันก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าฉันเจอแกด้านนอกแกตายแน่จากนั้นลีออนก็รีบเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นทันทีด้วยความเป็นห่วงผู้หญิงคนนี้เธอดีใจและขอบคุณมากที่ลีออนช่วยชีวิตเธอเอาไว้มีหนำซ้ำเธอยังให้จูบเป็นของรางวัลกับลีออนด้วยแม่ยิ้มไม่หุบเลยทีนี้หลังจากนั้นเธอก็รีบวิ่งไปขึ้นรถไฟทันทีเกือบวิ่งไปขึ้นไม่ทันนะครับแต่ว่าก็ยังโชคดีเพราะว่ามีผู้ชายคนนึงช่วยดันประตูเอาไว้ให้เธอซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นลีออนก็ยังคงถ่ายภาพอยู่ถ่ายแล้วถ่ายอีกเจออะไรเนี่ยพี่แกก็ถ่ายเก็บไว้หมดในส่วนของสาวเอเชียนั้นตอนนี้เธอก็ได้ขึ้นรถไฟอย่างสบายใจแล้วแต่ทว่าผู้ชายที่อยู่ในรถไฟกับเธอเนี่ยดันเป็นฆาตกรต่อเนื่องซะงั้นนะครับฆาตกรค่อยๆเดินตรงเข้ามาหาเธออย่างช้าๆและมันก็ใช้ค้อนทุบใส่หน้าของเธออย่างแรงสาวเอเชียคนนี้ตายคาที่เลยครับหน้าของเธอฝั่งที่โดนทุบเนี่ยทั้งเละทั้งช้ำในวันต่อมาลีออนก็นำรูปที่เขาถ่ายได้เมื่อคืนไปล้างจนเสร็จทุกรูปมายาเมื่อเธอเห็นรูปพวกนี้เธอก็ถึงกับอึ้งเพราะว่ารูปถ่ายพวกนี้ไม่ใช่ว่าใครจะไปหาถ่ายมาได้ง่ายๆจากนั้นลีออนก็ไปทานอาหารเช้าในคาเฟ่ที่มาย่าทำงานอยู่ลีออนก็นั่งดื่มกาแฟพร้อมกับอ่านหนังสือพิมพ์ตามปกติของเขาไปแต่ทว่าข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์นั้นคือข่าวการหายตัวไปของหญิงสาวชาวเอเชียคนหนึ่งลีออนที่เห็นแบบนั้นเขาก็จำได้ทันทีว่าเธอคือผู้หญิงที่เขาเพิ่งเจอเมื่อคืนลีออนไม่รอช้ารีบนำภาพถ่ายเมื่อคืนไปแจ้งตำรวจทันทีพร้อมกับบอกตำรวจว่าแก๊งอันธพาลสามคนนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอแต่ดูเหมือนว่าตำรวจสามคนนี้เธอจะไม่ได้สนใจในการทำคดีเลยนะครับมันเหมือนกับว่าเธอรับแจ้งความแบบส่งๆเท่านั้นไม่ได้ใส่ใจเลยมีหนำซ้ำตำรวจสาวคนนี้ยังเหมือนกับว่าเธอจะมีลับลมคมในอะไรสักอย่างอยู่ด้วยจากนั้นลีออนก็กลับไปหาซูซานอีกครั้งเพื่อนำภาพถ่ายของเขาไปให้เธอดูซึ่งในครั้งนี้ซูซานเธอชอบภาพถ่ายของลีออนมากครับมันแสดงให้เห็นด้านมืดของเมืองได้ดีเลยทีเดียวซูซานก็บอกว่าในอีก สองถึงสาม อาทิตย์เธอจะจัดแสดงภาพหมู่ลีออนเนี่ยต้องไปหาภาพเด่นๆมาอีกสองภาพแล้วเธอจะยอมซื้อภาพถ่ายของลีออนลีออนเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วในที่สุดก็จะมีคนมาซื้อภาพถ่ายของเขาสักทีและเวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงตอนกลางคืนลีออนก็ได้ทำการฉลองกับมาย่าและจูกีดทั้งสองคนต่างยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ของลีออนและหนังก็ตัดมาที่รถไฟใต้ดินอีกครั้งเราจะได้เห็นพนักงานออฟฟิศสามคนที่เพิ่งเลิกงานและกำลังจะกลับบ้านทั้งสามคนนี้ก็ถูกฆาตกรต่อเนื่องที่อยู่ในรถไฟ ฆ่าตายทันทีเหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆโดยคนแรกถูกค้อนทุบเข้าที่หัวจนหัวเละเราจะเห็นได้ว่าฆาตกรคนนี้มีอาวุธหลักเป็นค้อนแต่ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งของมันเนี่ยถือตะขอเหล็กเอาไว้ด้วยมันตรงเข้าไปเล่นงานผู้ชายคนหนึ่งทันทีโดยการใช้ตะขอเหล็กเกี่ยวไปที่ท้องในตอนนี้เหลือผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นและเธอพยายามจะคลานหนีมันคือเธอวิ่งหนีไม่ได้นะครับเพราะว่าเธอลื่นล้มฆาตกรค่อยๆเดินตรงเข้าไปหาเธอและมันก็ใช้ค้อนทุบเข้าที่หัวจนหัวเธอขาดในเวลาเดียวกันนั้นลีออนก็มานั่งรออยู่ที่หน้าสถานีรถไฟเขามานั่งรอเผื่อว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกเขาจะได้ถ่ายภาพเก็บไว้ลีออนนั่งรอแล้วรอเล่ามันก็ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสักทีจนกระทั่งฆาตกรต่อเนื่องคนนั้นกำลังเดินขึ้นมาจากสถานีรถไฟลีออนไม่รอช้ารีบถ่ายภาพของชายคนนั้นเก็บไว้ทันทีเพราะลีออนรู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้มีอะไรที่น่าสนใจผู้ชายคนนี้มีอะไรที่น่าค้นหาด้วยความน่าสนใจนี่เองลีออนจึงแอบสะกดรอยตามผู้ชายคนนี้ไปโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้คือฆาตกรต่อเนื่องแต่ว่าสุดท้ายแล้วลีออนก็ถูกจับได้ครับว่าเขาแอบสะกดรอยตามมาลีออนก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบตามมาเขาเพียงแค่ต้องการจะมาถ่ายรูปเท่านั้นฆาตกรต่อเนื่องพอมันได้ยินแบบนั้นมันก็ยอมปล่อยลีออนไปครับจากนั้นลีออนก็กลับไปที่บ้านพร้อมกับล้างรูปที่เขาเพิ่งถ่ายมาทันใดนั้นลีออนก็เพิ่งจะมาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติครับมันมีรูปถ่ายอยู่ใบหนึ่งเป็นรูปที่สาวเอเชียกำลังจะขึ้นรถไฟโดยมีมือของผู้ชายคนหนึ่งดันประตูเอาไว้ให้เธอซึ่งมือของผู้ชายในรูปจะใส่แหวนลักษณะกลมๆอยู่ด้วยลีออนก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่าผู้ชายที่เขาเพิ่งเจอมาเนี่ยก็ใส่แหวนแบบนี้เลยหรือว่าผู้ชายคนนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสาวเอเชียในวันรุ่งขึ้นลีออนไม่รอช้ารีบไปสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นเหมือนเดิมพร้อมกับถ่ายภาพของเขาไปด้วยเผื่อว่าจะได้ใช้เป็นหลักฐานสถานที่ที่ผู้ชายคนนั้นไปทำงานก็คือโรงงานชำแหละเนื้อครับลีออนก็ยังคงแอบตามไปติดๆถึงขั้นที่แอบตามเข้าไปถ่ายในโรงงานเลยยังไม่พอแค่นั้นลีออนยังดักรออยู่ด้านนอกรอจนผู้ชายคนนั้นเลิกงานและสถานที่ต่อไปที่เขาไปก็คือสถานีรถไฟใต้ดินครับเมื่อเขาไปถึงเขาก็นั่งรออยู่เฉยๆไม่ขยับไปไหนเลยนั่งรอแล้วรออีกเขารอจนไม่มีใครอยู่ในสถานีแล้วจากนั้นไม่นานรถไฟเที่ยวสุดท้ายก็มาถึงผู้ชายคนนี้ไม่รอช้ารีบเดินไปขึ้นรถไฟทันทีในส่วนของลีออนนั้นเขาก็ยังคงแอบตามมาอยู่ห่างๆเหมือนเดิมแต่ทว่าด้วยความที่ลีออนทำตัวลับๆล่อๆตำรวจในสถานีก็เลยเข้ามาตรวจค้นเขาซะงั้นลีออนจึงไม่สามารถตามผู้ชายคนนั้นไปได้ทันน่าเสียดายจริงๆในส่วนของฆาตกรหลังจากที่มันขึ้นไปบนรถไฟแล้วมันก็ทำตัวตามปกติเหมือนกับผู้โดยสารทั่วไปและเมื่อมันเจอเหยื่อที่ต้องการแล้วมันก็ตรงเข้าไปเล่นงานทันทีโดยการใช้ค้อนทุบเข้าที่หัวแต่ทว่าเหยื่อรายนี้ไม่ได้จัดการง่ายแบบนั้นสิครับทั้งสองคนจึงเข้าต่อสู้กันในตอนนี้ฆาตกรกำลังเสียเปรียบแบบสุดๆและทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ขับรถไฟก็เดินเข้ามาช่วยฆาตกรซะงั้นโดยการใช้ปืนยิงใส่ที่หัวของเหยื่อไปหนึ่งนัดอ้าวแท้จริงแล้วคนพวกนี้เนี่ยมันทำงานกันเป็นทีมคนหนึ่งขับรถไฟส่วนอีกคนก็รับหน้าที่เป็นคนฆ่าในคืนนี้ลีออนฝันร้ายอีกแล้วครับเขาฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องและกำลังชำแหละคนบนรถไฟ มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าช่วงนี้เขาเริ่มฝันถึงมันบ่อยขึ้นเรื่อยๆในเช้าวันรุ่งขึ้นมาย่าก็ถามลีออนว่าผู้ชายในรูปที่ลีออนไปถ่ายมาเนี่ยคือใครลีออนก็ตอบกลับไปว่าก็แค่ผู้ชายธรรมดาเขามีอาชีพเป็นคนแล่เนื้อในโรงงานและที่สำคัญผู้ชายคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ตอนสาวเอเชียหายไปด้วยเขาก็เลยสงสัยว่าผู้ชายคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยพยายามสะกดรอยตามเพื่อหาหลักฐานจากนั้นลีออนก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับข่าวการฆาตกรรมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปรากฏว่าในปี หนึ่งแปดเก้าห้า เนี่ยเคยมีข่าวคนแล่เนื้อฆ่าคนตายอยู่นะครับลีออนก็เลยสงสัยว่าผู้ชายที่เขากำลังแอบตามอยู่เนี่ยจะเป็นฆาตกรเลียนแบบเหตุการณ์ในปี หนึ่งแปดเก้าห้า หรือเปล่าและเพื่อเป็นการไขข้อสงสัยลีออนจึงทำการปลอมตัวเป็นคนงานและแฝงตัวเข้าไปสืบหาข้อมูลและเมื่อเขาแฝงตัวเข้าไปได้แล้วสิ่งแรกที่เขาทำก็คือถ่ายรูปทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ชายคนนั้นทำแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นดันรู้ตัวครับลีออนไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาด้านนอกทันทีถือว่ายังโชคดีมากครับเพราะว่าเขาสามารถหนีออกมาได้ทันไม่งั้นโดนฆ่าตายแน่จากนั้นลีออนก็กลับไปที่ห้องพร้อมกับสืบสาวหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีคนหายในแต่ละปีในตอนนี้ลีออนกำลังจะเป็นบ้าอยู่แล้วเขาไม่สามารถลบภาพของผู้ชายแล่เนื้อออกไปจากหัวของเขาได้เลยลีออนก็พยายามอธิบายให้แฟนสาวของเขาฟังว่ามันเคยมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนและคนแล่เนื้อเนี่ยจะต้องเป็นฆาตกรเลียนแบบแน่ๆแต่ทว่าแฟนสาวของเขากลับไม่สนใจเรื่องพวกนี้เธออยากให้ลีออนเนี่ยเลิกยุ่งกับเรื่องพวกนี้ซะแล้วปล่อยให้ตำรวจเป็นคนจัดการเธอแต่ทว่าลีออนนั้นเขาทำไม่ได้เขาไม่สามารถเลิกคิดถึงภาพของผู้ชายคนนั้นได้เลยทุกครั้งที่เขาถ่ายภาพผู้ชายคนนั้นจะลอยเข้ามาในหัวของเขาเสมอในวันต่อมาลีออนก็ได้ทำการสะกดรอยตามผู้ชายคนนั้นไปอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนี้เขาโชคดีครับเพราะว่าเขาสามารถตามไปขึ้นรถไฟได้ทันและทันใดนั้นสิ่งที่ลีออนเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือชายแล่เนื้อที่กำลังใช้ค้อนทุบหัวผู้โดยสารอย่างโหดร้ายลีออนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เขาสงสัยมันก็เป็นเรื่องจริงครับคนแล่เนื้อคือฆาตกรลีออนไม่รอช้ารีบถ่ายภาพเหตุการณ์เก็บไว้ทันทีในส่วนของฆาตกรนั้นมันก็กำลังทำการจัดเตรียมศพโดยการถอนฟันออกทีละซี่และก็ควักลูกตาของศพออกมาและก็ปิดท้ายด้วยการตัดขนบนร่างกายของศพออกให้หมดจากนั้นมันก็นำตะขอเหล็กมาเกี่ยวที่ข้อเท้าของศพแล้วก็ห้อยศพเอาไว้บนราวจับเหมือนกับวัวตัวหนึ่งในครั้งนี้ลีออนเนี่ยได้หลักฐานมาแบบเต็มๆเลยรับรองฆาตกรถูกจับแน่แต่ทว่าฆาตกรมันดันรู้ตัวซะก่อนนะครับว่าลีออนกำลังแอบถ่ายภาพอยู่ลีออนจึงไม่รอช้ารีบวิ่งหนีออกมาทันทีแต่ดันโชคร้ายนะครับเพราะว่ารถไฟขบวนนี้มันถูกปิดตายไว้ทั้งหมดแล้วลีออนไม่มีทางหนีสุดท้ายเขาก็โดนฆาตกรเล่นงานจนสลบไปลีออนรู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาก็ถูกห้อยเอาไว้ซะแล้วและทันใดนั้นก็มีตัวประหลาดวิ่งเข้ามาทำร้ายเขาลีออนไม่สามารถขัดขืนได้เลยเพราะว่าเขาถูกห้อยเอาไว้อยู่ลีออนนั้นถูกทำร้ายจนสลบไปอีกครั้งและจากนั้นไม่นานลีออนก็ได้สติและตื่นขึ้นเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสถานีรถไฟร้างที่ไม่ได้ใช้แล้วและที่น่าตกใจมากกว่านั้นเมื่อเขาเดินขึ้นมาด้านบนก็พบว่าสถานีรถไฟร้างเนี่ยมันเชื่อมต่อกับโรงงานแล่เนื้อด้วยนะครับสภาพของลีออนในตอนนี้บอกได้เลยว่าสะบักสะบอมมากแต่สิ่งที่น่าตกใจมากกว่านั้นเมื่อเขากลับไปถึงที่ห้องเขาก็พบว่าที่หน้าอกของเขาเนี่ยถูกกรีดเป็นเหมือนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างมาย่าเมื่อเธอเห็นแบบนั้นเธอก็เป็นห่วงลีออนมากเธออยากให้ลีออนเนี่ยเลิกทำอะไรแบบนี้ซะลีออนก็บอกว่าสิ่งที่เขาคิดมันคือเรื่องจริงคนแล่เนื้อคือฆาตกรมันฆ่าคน และห้อยพวกเขาเอาไว้เหมือนกับวัวตัวหนึ่งซึ่งเขาได้ถ่ายภาพเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำไว้หมดแล้วแต่ว่าตอนนี้มันขโมยกล้องของเขาไปด้วยความเป็นห่วงแฟนเธอไม่อยากให้ลีออนต้องมายุ่งกับเรื่องแบบนี้แล้วมาย่าจึงแอบหาข้อมูลที่อยู่ของชายแล่เนื้อตามรูปภาพที่ลีออนเคยถ่ายเอาไว้จากนั้นเธอก็ชวนจูกิตมาช่วยกันหาข้อมูลหลักฐานพร้อมทั้งหากล้องถ่ายรูปที่ถูกขโมยไปด้วยทั้งสองคนดักรอจนชายแล่เนื้อออกไปจากห้องและพวกเขาก็ได้ทำการงัดประตูเข้าไปในห้องทันทีภายในห้องเต็มไปด้วยอุปกรณ์ชำแหละเนื้อเต็มไปหมดบอกได้เลยว่านี่มันคือห้องของฆาตกรชัดๆและมาย่าก็เจอหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นครับมันคือตารางการวิ่งของรถไฟแต่ที่มันน่าตกใจมากกว่านั้นชายคนนี้มีตารางการวิ่งของรถไฟเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีก่อนด้วยไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนและยังไม่หมดแค่นั้นในรอบการวิ่งของรถไฟที่เขาได้วงเอาไว้มันก็ดันไปตรงกับช่วงที่มีข่าวคนหายด้วยหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ดิ้นไม่หลุดแน่นอนแต่ปรากฏว่าชายแล่เนื้อรู้ตัวตั้งนานแล้วว่ามีคนแอบเข้ามาในห้องของเขาเขาจึงแอบกลับเข้ามาในห้องแบบเงียบๆและได้ใช้ค้อนทุบใส่หัวของจูกิสจนสลบและก็ได้ลักพาตัวเขาไปมาย่าเมื่อเห็นแบบนั้นเธอก็รีบวิ่งหนีออกมาจากห้องทันทีเธอไม่รอช้ารีบเข้าไปแจ้งตำรวจเลยนะครับซึ่งตำรวจที่รับแจ้งความก็คือตำรวจสาวคนเดิมเลยมาย่ารีบบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเห็นให้ตำรวจฟังพร้อมทั้งบอกเรื่องราวที่ลีออนแฟนของเธอไปเจอมาด้วยหลักฐานทุกอย่างพอรวมกันแล้วชายแล่เนื้อเนี่ยจะต้องเป็นฆาตกรแน่ๆไม่หนำซ้ำจูกิสเพื่อนของเธอเนี่ยยังถูกผู้ชายคนนั้นลักพาตัวไปด้วยแต่ทว่าตำรวจสาวคนนี้กลับไม่สนใจจะทำคดีเลยนะครับเธอถามมาย่าแค่คำถามเดียวคุณเอาตารางการเดินรถไฟไปไว้ที่ไหนเอาไปคืนผู้ชายคนนั้นเถอะมันคือมรดกตกทอดของรุ่นสู่รุ่นมาย่าเมื่อได้ยินแบบนั้นเธอก็อึ้งสิครับตำรวจเป็นบ้าอะไรเนี่ยจะให้เอาหลักฐานไปคืนฆาตกรทำไมมาย่ารู้ทันทีว่าตำรวจคนนี้ช่วยอะไรเธอไม่ได้เพราะฉะนั้นเธอจะไปจัดการผู้ชายคนนั้นด้วยตัวเธอเองมาย่ารีบโทรไปบอกลีออนทันทีว่าคนแล่เนื้อเนี่ยจับตัวจูกิสไปและพวกเราต้องรีบไปช่วยเขาทันใดนั้นตำรวจสาวก็ตรงเข้ามาหามายาพร้อมทั้งบอกให้เธอเนี่ยอย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้จะดีกว่าและคืนตารางการเดินรถไฟมาซะอ้าวหรือว่าจริงๆแล้วตำรวจสาวคนนี้ก็รู้เห็นทุกอย่างครับสงสัยเธอเนี่ยจะอยู่ฝ่ายเดียวกันกับฆาตกรมาย่าเธอก็ไม่สนใจคำพูดของตำรวจและรีบไปขึ้นรถไฟทันทีในส่วนของลีออนนั้นเขาก็กำลังจะมาขึ้นรถไฟเหมือนกันครับมันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างดึงดูดเขาให้เขาเนี่ยต้องรีบมาขึ้นรถไฟแต่ทว่ารถไฟขบวนนี้มันดันไม่จอดให้เขาสิครับลีออนจึงไม่มีทางเลือกกระโดดเกาะรถไฟไปซะเลยในเวลาเดียวกันนั้นมายาก็กำลังเดินสำรวจรถไฟอยู่และเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเพราะว่าฆาตกรเนี่ยมันห้อยศพของคนที่ตายไว้เต็มราวจับเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีจูกีสที่ตายแล้วถูกห้อยเอาไว้ด้วยฆาตกรเมื่อมันรู้ว่ามาย่าแอบขึ้นรถไฟมามันก็รีบตรงเข้าไปเล่นงานเธอทันทีในขณะที่มาย่ากำลังจะถูกฆาตกรฆ่าตายนั้นลีออนที่แอบเกาะรถไฟมาด้วยก็สามารถเข้ามาช่วยชีวิตเธอได้ทันครับหลังจากนั้นลีออนก็ได้เข้าต่อสู้กับฆาตกรและสุดท้ายลีออนก็กลายเป็นฝ่ายชนะเขาสามารถผลักให้ฆาตกรเนี่ยตกรถไฟไปได้และทันใดนั้นรถไฟขบวนนี้ก็จอดแต่ที่น่าประหลาดใจก็คือมันมาจอดที่สถานีรถไฟร้างนะครับมันคือสถานีรถไฟที่ไม่มีในแผนที่และการที่จะขับรถไฟมาที่นี่ได้นั้นจะต้องเป็นคนที่รู้เส้นทางเป็นอย่างดี จู่ๆคนขับรถไฟก็เดินตรงเข้ามาและบอกทั้งสองคนว่าถ้าไม่อยากตายก็รีบออกมาให้ห่างจากศพพวกนั้นซะเมื่อเขาพูดจบก็มีสัตว์ประหลาดจำนวนมากวิ่งเข้ามากินศพพวกนี้ครับลีออนกับมาย่าตกใจกับสิ่งที่เห็นมากนี่มันเรื่องอะไรกันทำไมในที่แห่งนี้ถึงมีสัตว์ประหลาดอยู่แต่จากนั้นไม่นานชายแล่เนื้อก็โผล่มาอีกครั้งครับสรุปแล้วพี่แกยังไม่ตายขนาดตกรถไฟนะเนี่ยทั้งสองคนจึงต้องเข้าต่อสู้กันอีกครั้งและในครั้งนี้ลีออนก็เป็นฝ่ายชนะเหมือนเดิมเขาสามารถใช้เศษกระดูกแทงใส่คอของมันจนมันไม่มีทางสู้แต่ว่าก่อนที่มันจะตายมันก็ได้พูดออกมาคำหนึ่งว่ายินดีต้อนรับและเมื่อฆาตกรคนนี้ตายไปแล้วคนขับรถไฟก็เดินเข้ามาหาลีออนพร้อมกับบอกว่าชายคนนี้ไม่มีอะไรที่เขาต้องการแล้วสิทธิพิเศษทุกอย่างจะถูกโอนไปให้ลีออนทั้งหมดและหนังก็เฉลยครับแท้จริงแล้วกลุ่มคนพวกนี้ก็คือกลุ่มคนที่เลี้ยงสัตว์ประหลาดพวกเขาจะต้องหาเนื้อหาศพมาให้พวกมันกินทุกวันเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันเนี่ยขึ้นไปวุ่นวายบนโลกมนุษย์คือหน้าที่แบบนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วมีมาตั้งแต่หลายร้อยปีก่อนซึ่งคนที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้นั้นจะต้องถูกสัตว์ประหลาดเลือกซะก่อนนะครับอย่างเช่นลีออนเขาได้ถูกสัตว์ประหลาดกรีดสัญลักษณ์ลงบนหน้าอกนั่นแสดงว่าสัตว์ประหลาดได้เลือกเขาแล้วแต่ว่าการสืบทอดหน้าที่นั้นมันจะยังไม่สมบูรณ์ครับลีออนจะต้องฆ่าคนหาเนื้อคนเก่าซะก่อนการสืบทอดจึงจะเป็นผลและในตอนนี้ลีออนเนี่ยก็สามารถฆ่าคนหาเนื้อคนเก่าได้แล้วลีออนจึงจะต้องมารับหน้าที่ตรงนี้แทนและความสามารถพิเศษที่คนล่าเนื้อจะได้รับก็คือพลังที่เหนือมนุษย์และก็อายุที่ยืนยาวกว่าคนปกติคือสามารถมีอายุอยู่ได้เป็นร้อยๆปีเลยสังเกตได้จากคนล่าเนื้อคนเก่านะครับคือพี่แกเนี่ยมีตารางการเดินรถไฟของเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนอยู่ด้วยนั่นแสดงว่าพี่แกเนี่ยอยู่มานานแล้วจากนั้นคนขับรถไฟก็ยกลีออนขึ้นทันทีด้วยมือเพียงข้างเดียวเท่านั้นเราจะเห็นได้ว่าคนขับรถไฟเนี่ยก็มีพลังพิเศษเหมือนกันแรงเยอะสุดๆเลยหลังจากนั้นมันก็ดึงลิ้นของลีออนออกมาแล้วก็เอาไปกินแบบสดๆเลยยังไม่จบแค่นั้นมันยังฆ่ามาย่าแฟนสาวของลีออนด้วยไม่หนำซ้ำมันยังควักเอาหัวใจของเธอมาให้ลีออนกินอีกคนขับรถไฟก็บอกว่ากินเข้าไปซะพวกเราทุกคนทำแบบนี้ตลอดก่อนที่จะเข้ามาเริ่มงานลีออนที่ไม่มีทางเลือกเขาจึงยอมกินหัวใจของแฟนสาวและเข้ามารับหน้าที่เป็นคนหาเนื้อคนใหม่ในวันต่อมาลีออนก็กำลังจะไปเริ่มงานในวันแรกตำรวจสาวคนเดิมเธอก็นำตารางการเดินรถไฟมาให้ลีออนแท้จริงแล้วตำรวจสาวคนนี้เธอก็เป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มคนที่เลี้ยงสัตว์ประหลาดนั่นเองในตอนสุดท้ายเราจะเห็นได้ว่าลีออนนั้นทำหน้าที่เหมือนกับคนหาเนื้อคนเก่าเลยนะครับทั้งการแต่งตัวทั้งกระเป๋าที่ถือและก็อะไรหลายๆอย่างเหมือนคนเก่าเป๊ะๆเลยและหนังก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับผมคือข้อดีของคนหาเนื้อมันมีเยอะก็จริงครับไม่ว่าจะเป็นพละกำลังและก็อายุที่ยืนยาวแต่ว่าข้อเสียเนี่ยมันก็มีเหมือนกันคนหาเนื้อจะไม่สามารถพูดได้เพราะว่าเขาจะโดนดึงลิ้นออกก่อนที่จะเข้ามาทำงานและที่หนักไปมากกว่านั้นคนหาเนื้อจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวคนเดียวห้ามมีคนรักห้ามมีเพื่อนหรือว่าครอบครัวมันคงจะเป็นการใช้ชีวิตหนึ่งร้อยกว่าปีที่ไม่น่ามีความสุขเอาซะเลยเราจะเห็นได้ว่าก่อนที่คนล่าเนื้อคนเก่าจะตายเขาได้ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขด้วยนั่นแสดงว่าเขาเนี่ยอยากจะวางมือตั้งนานแล้วแต่ว่าสัตว์ประหลาดไม่ยอมเลือกคนใหม่มาแทนเขาสักทีแต่ว่าท้ายที่สุดครับเขาก็ได้วางมือเพราะว่าลีออนเนี่ยเข้ามารับหน้าที่แทนโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ